คุณรู้ไหมว่าในวันเข้าพรรษา เรามีประเพณีหนึ่งที่น่ารักและอบอุ่นใจมาก ชื่อว่าประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝน ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล วันหนึ่ง นางวิสาขา มหาอุบาสิกาใจบุญ อยากนิมนต์พระภิกษุไปฉันภัตตาหารที่บ้าน แต่คนรับใช้กลับมารายงานว่า ไม่เห็นพระเลย เห็นแต่คนเปลือยอาบน้ำฝนอยู่ นางวิสาขาจึงเข้าใจทันทีว่า พระท่านคงกำลังอาบน้ำฝน ด้วยความปรารถนาดี นางจึงขออนุญาตพระพุทธเจ้า เพื่อถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุสงฆ์ นับแต่นั้นมา การถวายผ้าอาบน้ำฝนจึงกลายเป็นประเพณีที่เราสืบต่อกันมา โดยเชื่อกันว่า ผู้ถวายจะได้อานิสงส์ มีผิวพรรณผ่องใส สุขภาพดี และจิตใจสะอาดบริสุทธิ์เหมือนหยดฝนที่หล่นลงมาเลยล่ะ